กาฬมรณะหรือโรคระบาดที่เรียกว่า Black Death เกิดขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 14 โดยเริ่มจากเอเชียกลางและแพร่กระจายไปยังยุโรปอย่างรวดเร็ว ระหว่างปีคศ 4947 ถึง 1351 โรคนี้ได้ฆ่าชีวิตคนไปประมาณ 25-30 ล้านคนในยุโรป ซึ่งคิดเป็นประมาณ 30-60% ของประชากรในขณะนั้น ในอังกฤษ การระบาดของกาฬมรณะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสังคมและเศรษฐกิจ หลังจากโรคได้ฆ่าชีวิตแรงงานจำนวนมาก เกษตรกรและกรรมกรขาดแคลนทำให้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น และมาตรฐานการครองชีพของชนชั้นล่างดีขึ้น นอกจากนี้โรคระบาดยังนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมอย่างมีนัยสำคัญ ระบบศักดินาเริ่มสั่นคลอน ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับอำนาจของศาสนาและชนชั้นสูง นอกจากนั้น ความเสียหายจากการระบาดทำให้เกิดการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรม การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนำไปสู่วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ในที่สุดกาฬมรณะไม่ได้สร้างความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำให้สังคมอังกฤษเริ่มปรับตัวและเติบโตอย่างช้าๆ สู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในอนาคต